สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนัสจังกับพามาทำบราวนี่ถ้วยร้อนค่ะ ยี่ห้อ Brownipa นะคะ เดี๋ยวก็ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ไปกันเลย
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบในการทำกันเลยนะคะ
นี่ค่ะเปิดอันนี้ออกมาก่อน
อ่า เปิดฝาเลยค่ะ
นี่มันก็มีรู
เปิดฝาเลยค่ะ
อือหือฝาฝาฝาแน่นจัง
อืม
อืม
ค่อยๆงัดค่ะ
โอ้
โอ้โห มาแล้ว
โห
ชิ้นแรกเลยนะคะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตก่อนที่เราจะนำมาปรุง เดี๋ยวเราไปผสมกับน้ำร้อน ไปแช่ ไปแช่กับน้ำร้อนนะคะ แช่กับน้ำร้อนให้ช็อกโกแลตละลายค่ะ ไป เป็นแป้งบราวนี่ค่ะ น้ำมันรำข้าวค่ะ ใช้แทนเนยนะคะ เพราะว่าเป็นของถ้วยร้อนเราก็เลยต้องใช้น้ำมันรำข้าวแทนเนยค่ะ
กับ กับน้ำตาลทรายค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายใช่แล้วค่ะ ต่อไปนั่นอะไรคะ ไข่ไก่
ไข่ไก่กับน้ำสะอาดนะคะ
ไข่ไก่ค่ะแล้วก็น้ำสะอาด
นี่ค่ะ โอ้โห
ค่ะตักไว้นะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการทำกันเลยนะคะ
นี่ค่ะ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอาดาร์กช็อกโกแลตไปแช่ให้มันละลายก่อนนะคะอ่ะ แล้วนี่เรามาดูกันนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ เอาไปแช่ในน้ำร้อนนะคะ ให้ละลายนะคะ เพื่อที่จะผสมง่ายๆกับเนื้อบราวนี่นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ละลายแล้วค่ะ
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอันดับแรกเลย เอาไข่ไก่มาค่ะ
นี่ค่ะไข่ไก่
ตอกไข่ไก่ลงไปค่ะ
โอ้โห อุ๊ย อุ๊ยเกินปุยมุ้ย
อืม ตีไข่ไก่ค่ะ เอาส้อมนะคะตีเอาส้อม
ลืมหยิบส้อมออกมาค่ะ โอโอเคเดี๋ยวหยิบช้อนออกมาด้วยค่ะ
ตีไข่ไก่ค่ะ
นี่ค่ะ
ตีเลย ตีให้ไข่ไก่แตกนะคะ แตกให้เป็นสีเหลืองเลยนะคะ
ขออนุญาตคนนะคะ เพราะเพราะคนไม่เป็นค่ะ ไม่ ไม่ โอ้โห อ่ะ คุณแม่ก็ฝากวางน้ำเลยนะคะ หนูกลัวแก้วแตก
คนทั่วหรือยังคะ อ่า คนให้ทั่วเลยนะคะ
น้ำน้ำตาลทรายใช่ไหมคะเนี่ย
เราได้ไข่ไก่ที่เท่าเข้ากันแล้วนะคะ เราก็น้ำตาลทรายเลยค่ะ
ใส่ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ว้า
เอาเลยค่ะน้าจังทำเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ
โอ้ ได้ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ
ใส่ให้ให้หมดถุงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้
ตามปริมาณที่มีเลยค่ะ เราก็คนให้เข้ากัน
ตา ตามปริมาณตามปริมาณที่มีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ต่อไปน้องๆหน้าการู้นะคะ น้องๆหน้ากาเคยดู ใส่ใส่ใส่น้ำ
คนให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปใส่น้ำมันรำข้าวค่ะ
ใส่น้ำ
ใช้แทนเนยสดนะคะ ใช้แทนเนยสด เพราะว่ามันบรรจุมากับถ้วยร้อนนะคะ
มาจุมากัดถ้วยร้อนนะคะ
อ่ะ ค่ะ ต่อไปเราใช้ช้อนเลยค่ะ
อ่ะ
เบียดเลยค่ะ
คุณแม่คะหนูกลัวหยดอ่ะ
ตีเข้ากันค่ะ
ตีให้เข้ากันนะคะ
คนให้เข้ากันเลย
ปกติน้ำมันมันจะมันมากเลยใช่ใช่ไหมคะ
ตีให้เข้ากันนะคะ ให้เข้ากัน
ตีให้เข้ากันเลย สีน่ากินมากเนี่ยอยากกินแล้วอะ
อ่ะ พอได้น้ำมันรำข้าวแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่
ช็อกโกแลตชิพ
ดาร์กช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อค่ะ
ตัวนี้นะคะเราจะใส่ลงไปค่ะ
อ๋อ บีบลงไปเลย
บีบลงไปให้หมดค่ะ อย่าบีบอย่างนั้นค่ะมือเลอะ
คุณแม่ช่วยช่วยหนูบีบหน่อย โอเค
พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เอาเอา
อ่ะ
ขอลองชิมหน่อย
ได้
อืมไม่อร่อย
ตีเข้ากันเลยค่ะ
คุณคุณแม่คะเมื่อกี้หนูลองชิมไปอ่ะโอ้โห หวานเกิน อืม อืมกลัวมันเลอะเทอะ
คนให้ทั่วนะคะ คนให้เนื้อช็อกโกแลตเข้ากันกับไข่แล้วก็น้ำมันน้ำตาลทราย เห็นไหมเนี่ยเริ่มหนืดแล้วค่ะเห็นไหมนะคะมันจะมีความหนืดค่ะ
แบบว่า
จะเริ่มหนืดแล้วค่ะ
หนืดแบบว่าเหมือนเป็นเป็นแบบว่า
หนืดแล้วค่ะเหนียวข้นๆนะคะ เป็นเหมือนพวกแป้งมันใช่ไหมแบบว่าจะเหมือนแป้งมัน
ใช่ค่ะเหมือนแป้งมันอะ แป้งมันมันจะเหนียวเราทำคุกกี้ได้ด้วย
คล้ายๆทำราดหน้าเลยนะคล้ายๆให้มันหนืดเหมือนราดหน้ากันนะ
อะ
เหนียว ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราใส่อะไร
ใส่ใส่ใส่แป้งบราวนี่ค่ะ
ใส่แป้งบราวนี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
อ๋อกลัวผมกระหลุดอ่ะ ผมผม ผมอย่าเพิ่งหลุดเด้อ
ค่อยๆเทลงไปนะคะ
อืมเปิดไม่ได้อ่ะ อืม แล้ว
โอเคค่ะอย่าเขย่าแรงค่ะ
อืมหล่นแล้วโอ้
อืมทำอะไรให้มันระมัดระวังค่ะอ่า แล้วก็คนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน
ดูสิคะแป้งแป้งเริ่มหนืดแล้วค่ะ
คนให้เข้ากันเลยนะคะอืม เป็นผงอยู่ เมื่อเราคนมาเรื่อยๆนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะมาใส่แผ่นทำความร้อนกันนะคะด้านล่างยกถาดขึ้นค่ะ
ยกขาขึ้นแล้วนะโอ้
ค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ
มันยังไม่เลย
ก็แกะ
ขอขอคนก่อนนะคะ
ไม่ต้องคนแล้วค่ะพอแล้วค่ะ
เหนียวมันราดหน้าเลยค่ะ โอ้หอม
เสร็จแล้วเราก็ใส่แผ่นทำความร้อนลงไปเนี่ยค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำใช่ใช่ไหมคะ
แล้วก็ใส่น้ำมาแค่ค่อนๆพอท่วมค่ะพอท่วมนะคะ พอที่ท่วมแผ่นร้อนเท่านั้นเองนะคะ
กลัว
ค่ะมาค่ะเสร็จแล้ว
หนูกลัว
เสร็จแล้วนะคะเราก็วางลงไปค่ะ วางถ้วยร้อนลงไปค่ะ
นี่ค่ะ
รอให้มันร้อนนะคะ รอ ประมาณถ้าคนที่ชอบแบบเยิ้มๆหน่อยก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะคะ เราก็ค่อยเอาขึ้น เปิดฝาออกมา แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบแบบเนื้อเนี่ยแบบไม่เยิ้มก็ สิบนาที เริ่มเดือดแล้วฝาไปไหนคะ ฝามาแล้วค่ะ
อุ๊ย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  ป้า ป้า ว้ายตายแล้วครับฝากปลาครับปลากระปลาดุกคงเตย
เราจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันว่าบราวนี่เสร็จแล้วมันเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไอร้อนเริ่มขึ้นมาจากตรงนี้แล้วนะคะ แล้วก็จะร้อนมาก ถ้วยร้อนนี่จะร้อนมากเลยค่ะ เวลาเปิดต้องใช้ผ้าจับด้วยนะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้ได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูบราวนี่ถ้วยร้อนกันเลย ตื่นเต้น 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 พูดผิดพูดถูกเลย
เฮ้ย เฮ้ยหนูตื่นเต้นมากเลยอะว้าว
ว้าว นี่ไงคะบราวนี่ถ้วยร้อนโอ้
บาว
ลวกนะคะ ระวังลวก
ว้าย
นี่ไง เนื้อบราวนี่ถ้วยร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาตักดูนะคะ
บราวนี่ถ้วยร้อนค่ะ มาตักดูกันเลย
เดี๋ยวลองตักดูนะคะ ว้าว ไหน
ขอให้เยิ้มเถอะค่ะ
ว้าว นี่ไงคะ นี
ว้าว น่ากิน่จัง
ได้เนื้อบราวนี่ที่น่ากินมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ
<laughs>
นี่ อ่า
เด็กก็ทำได้
ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆทำไมคะ
เด็กๆก็ทำได้ค่ะแต่แต่ขั้นตอนตอนที่ใส่น้ำอะค่ะ
อืม
แล้วตอนที่รอให้นาฬิกามันถึงสิบนะคะ ต้องให้ผู้ผู้ใหญ่เปิดให้เด็กค่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ส่วนผสมเนี่ยเราสามารถทำได้เองเลยค่ะ เราสามารถไปซื้อมาทำได้เองก็ได้นะคะ แล้วก็เด็กๆก็เรียนรู้ง่ายๆจากการทำบราวนี่ถ้วยร้อนค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ยังติดต่อมาได้นะคะ เราจะบอกร้านให้ค่ะ อันนี้นะคะ ตกถ้วยละ แปดสิบห้า บาทค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราต้องลาไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะบราวนี่ถ้วยร้อนเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนะจังขอไปกินก่อนนะคะ ตอนนี้หิวมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆค่ะ